ซ้อมเสร็จแล้ว
เสียงดังก็มั่นใจว่านะ พี่แก้ม บอกว่าท่านมูเราอยากบอก
แตกสดๆเป็นนั่นนิ่มแตกครั้งเลยบาทนะ เมียตีเลิกซ้อมแล้ว ที่พากันไปใดป่ะน่ะ
ขยะ เวรทำความสะอาดนะครับ เวรทำความสะอาดอยู่หอ เวรทำความสะอาดอยู่หอทำเวรด้วยนะครับ
สวัสดีรอบที่3ครับ ตั้งแต่ขี่รถตั้งแต่พูดแล้วก็พูดเก็บที่เนี่ย
ไปต่อยาวๆไปสวัสดีค่ะ เป็นโอ้ยฝนตกเนี่ยมาตกได้ตกดีวะ
แม่ว่าง่วงนอนอย่างเดียวเลยนอนแล้วก็ลุก
โอ้ มื้อเช้านี่ก็ฝนโปรยอีก
วันนี้เบิร์ดมือเบิร์ด
โอ้ย เด็กน้อยก็พาผุนไปเที่ยวขอนแก่นป่ะ
อันนี้ไปใส่กันนี้ไม่ต้องไปใส่กัน
เข้าห้องนี่แหละ
พักอยู่นี่บ่
เออ อันแม่เปียวแล้วว่าให้อันตอนแรกมันบ่มีผู้หญิงมันบ่อยู่นาก็เลยอันแม่เปียวก็เลยให้มาอยู่
ผู้ใดกับเจ้า
กับอันแอดมินแป้ง เพราะแอดมินแป้งไปกับพ่อจูเด้บ่ได้โง่ขึ้นไง ไอ้เห็ดบ้านเฮามันออกบ่แม่กัน
ออกก็จ้ะหนูอยากเนี้ยสิเนี้ยบ่หูหวย
เอามากินได้เด้อถ้าได้กลับบ้าน
หนูอยากเนี้ยแม่
บ้านฉันมันนั่นยากอยู่
ออกค่ะออกงานก็จะไป
อืม
ลา ก็มีห้องแม่ซ้อนกันไปหากินข้าวแล้วก็ไปงาน
อันนี้ยูทูบเบอร์มือทองเหรอคะ ช่องคุณแก้มปนัดดานะคะพี่น้องค่ะ
เออ
ลงมือละ20คลิปนะคะ เขาฟังหลาย
อัด อัดแต่ละคลิปนี่กว่าสิได้เป็น4-5 ชั่วโมงว่ะบ่แม่นว่าบ่ถ่ายคลิปแล้วถ่ายอยู่ แต่เน็ตมันบ่เอื้ออำนวย แม่น
พี่น้องค่ะ
พวกก็ทำความสะอาดไปค่ะไปไป ก็เคลียร์พื้นที่ทำความสะอาด
แดนเซอร์มาใหม่ยังไม่ได้เขียนใบสมัคร
เป็นได้ครับแม่เมื่อยไหมครับ
เมื่อยก็จ้า แม่ยังไม่
เมื่อยเฮ็ดยังครับ
เอาเต้น เต้น
นั่ง
นอน เต้นกี่โมง เต้นไม่ลด
เด็กๆทำความสะอาดกัน เคลียร์พื้นที่ไปเวที
สมัครผ่านพี่จินนี่ก็ได้ สมัครผ่านนุกเกอร์กับเก่งก็ได้ หรือใครติดต่อมาทางพ่อตุ้ยเดี๋ยวพ่อตุ้ยส่งเรื่องมา
เจ้าว่ามีพี่น้องบ่
บ่
สวัสดีครับ แต่ติดต่อพ่อตุ้ยกับพ่อตุ้ยก็เราก็สิ นี่ก็เนาะ
มันจะบ่เห็นกัน
ถ้ามีผู้ใดแดนเซอร์ยังรับอยู่เด้อจ้า
รับอยู่นะครับแดนเซอร์แดนเซอร์ผู้ชายผู้หญิง LGBTQ รับหมดทุกท่าน
ต้มมาม่า
แม่กินยัง
ต้มมาม่า ต้มมาม่า
พี่นุ๊กปะ
ฉันคอยเยี่ยมนะอันนี้กินไม่ได้เลย
เราก็รับส่งด้วยนะครับ
เอาไปมากระท้ายกันเองอยู่เนี่ยแล้วนะมันบ่มีหม่อง
ธรรมดาครับภายในครับ
บ่กล้องบ่ไปใส่ละกล้องท้ายหากันอยู่นี่แหละไปหาน้องแก้มกันบ่น่ะ กลับแล้วเหรอคะลูก เมื่อยบ่มื้อเนี่ย มื้ออื่นก็สิมาอีกคือเก่า
แฟนหนูกัน
เหรอ ว้าย ไปเด็กๆแยกย้ายละ ไปดูเด็กๆเขาทำอะไรกันอยู่ในห้อง เด็กๆเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดใต้เวที มาดูซิใครเอ่ย
มาอีกละ
อ้าว
น้อยมาได้ใส่บุ พ่อแม่ปล่อยทิ้ง
ผู้สาวมา ผู้สาวอีก
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวโอ้ เสียงมาตรฐานอยู่
พระเอกหมอลำเนาะเสียงเขาเป็นอย่างซีกุลา
มื้ออื่น นี่ค่ะว่าจะมีอะไรพิเศษ
จะมีไข่ดาวครับผม โอ้ติดตลกอีกแล้ว จะมีนัดแจกบทก่อนล่ำนะครับผมเป็นเวลาเขานัดหาโมงแรกครับพระเอกวาซิวดลนัดน่าจะแจกก่อนล่ำครับผมสิได้รับบทเป็นอย่างน้อปีนี้เคยได้เป็นสังกะรีคือเก่าบ่นอน ทันว่าเท้ากำกาดำนี่ละดำก็มูละศิลปิน <laughs> นี่ละค่ำก็มู เลยได้เป็นกามาจากเนาะ
ได้บทอย่างดีเบิดมันบ่
แต่ว่าขึ้นเวทีเราขาว
เงียบหลาย
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวซื้ออย่าง
นี่ได้เอ็มร้อย สปอนเซอร์ของน้องแก้มกินมาเปิดเลยเห็นไหม มันคือวางให้พร้อมอยู่ ใช่ปะโอ้เนี่ย จักสิเว้าหยังค่ะมื้อน่ะสี่คลิปละ ไม่หรอก เสียงมัน ลิขสิทธิ์บ่นี่
ลิขสิทธิ์หยังเขาเลยลองไปลิขสิทธิ์
เบิดคำเว้าค่ะคลิปนี้เอาพอไว้ส่ำนี้เด้อบาทนี่